นี่คือหัวว่านสี่ทิศต่างประเทศที่เราปลูกไว้นะคะ เราขุดออกมาจากดินเพื่อที่จะทำให้เขาเป็นดอกค่ะ
ตัดรากค่ะ ตัดใบออกด้วยค่ะ หัวที่มีฐานหนาๆแบบนี้ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ลอกเปลือกแห้งๆออกค่ะ น้ำจะล้างหรือไม่ล้างก็ได้นะคะ หาที่วางผึ่งลมให้แห้งค่ะ
หัวที่ถูกตัดฐานออกไปทาปูนแดงกันเชื้อราค่ะ แพ็คลงกล่องค่ะ ปิดกล่องให้สนิทแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นประมาณ 50-60 วันนะคะ ครบเวลาเอาออกจากตู้เย็นแล้วเขาก็จะมีช่อดอกนะคะ บางหัวยังไม่มีก็ต้องเอาปลูกลงก่อนค่ะ และนี่คือผลงานการบังคับดอกว่านสี่ทิศนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย